และคำจำกัดความของปรัชนีท่านนี้ก็คือ กุหลาบแดง
อุ้ยนักร้องนักร้อง
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัชนีหมายเลขสี่ครับ หลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตาเขาคนนี้เป็นอย่างดีคุณคิงคุณนายเห็นปรัชนีหมายเลขสี่ครั้งแรกคุณคิดว่าเขาอายุเท่าไหร่ครับ
หกสิบห้าครับ
หกสิบห้าปีคำตอบแรกของคุณอ่ะมาถามสายสืบของเราแอร์ทำหน้าเหมือนแบบ
ถ้าเป็นตอนนั้นจำได้ว่าเด็กมากแม่น่าจะประมาณ ห้าสิบสองค่ะ
ห้าสิบสองปีคือความคิดของแอร์ คุณเอกกี้ล่ะคุณเอกกี้
เธอตอบก่อนเดี๋ยวเธอบอกฉันกอบ
เขาจะลอกหนูตลอดจ้ะเพราะว่าหนูเนี่ยใกล้เคียงสุดเวลาหนูตอบอะไรอย่างเงี้ย
เออ
หนูมองว่าเขาเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีทานอาหารดีออกกำลังกายนะครับ แต่เราอยู่ตั้งแต่เด็กแล้วผมขอตีเป็นสัก เจ็ดสิบแล้วกัน
โอ้โห โอ้ยที่ว่านะ
โอ้โหนี่
แต่ผมถูกมาตลอดนะผมเฉียดมาตลอดนะ
ไม่มีทางไม่มีทาง
คุณแจ็คบอกเจ็ดสิบปีอะมาที่คุณเอกกี้ครับ
หน้าพี่ยังแบบว่าโอ้โหเปล่งปลั่งมากเลยขอตอบเป็นห้าสิบเก้าดีกว่า
เนี่ย
เออห้าสิบเก้า
อะไรฉันก๊อปเธอเหรอ
คล้ายๆ
ยืนลุกยืนทำไม
เออแล้วแล้วคุณสองคนจะลุกขึ้นลุกลงทำไมฮะ คุณก็นั่งคุยกันสิ
ก็ดิฉันรู้คน
เออเอาละ
ห้าสิบเก้า
หรอ
คุณคิงคุณอายคุณมีตัวช่วยเหลืออยู่สามตัวช่วยจะใช้ตัวช่วยไหนสำหรับปรัชนีท่านนี้ไหมครับ
เหตุการณ์ครับ
เหตุการณ์เอาละเรามาดูเหตุการณ์นี้กันเลยจะเกี่ยวกับปรัชนีหมายเลขสี่อย่างไรไปดูกันเลยครับ นิตยสารขวัญเรือน วางแผงฉบับแรกในปีที่ปรัชนีท่านนี้อายุสามขวบครับ เอาล่ะฟังข้อมูลเหตุการณ์ไปแล้วคุณมีเวลาสิบห้าวินาทีในการตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่หกสิบห้าปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
แต่เขาไม่รู้ว่ามันกี่ปีนะ สมัยตอนยังเป็นเด็กอ่ะ
สิบห้าวินาทีนะครับ
เขาเคยอ่านหนังสือขวัญเรือนเคยอ่าน
จะเปลี่ยนต้องกดครับ
ไม่เปลี่ยน
กดเปลี่ยนคำตอบ จะเปลี่ยนจากหกสิบห้าปีเป็น
หกสิบสองครับ
หกสิบสอง ลดลงมา งั้นมาลุ้นกัน ตอบถูกรับโบนัส ห้าพัน บาทแต่ถ้าตอบผิดหักปีละ เจ็ดพัน บาท ปรัชนีหมายเลขสี่ครับคุณอายุหกสิบสองปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
บอกเข้าไอ้แจ๊คบอก
ไม่ถูก
สวัสดีครับ
ก็ใกล้ๆอ่ะก็ใกล้ๆอ่ะ
ขออนุญาตพี่ไก่แนะนำตัวเองสักนิดหนึ่งครับเชิญตรงนี้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ไก่พรรณนิภาจีรศักดิ์ค่ะ
พี่ไก่อายุเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบห้าค่ะ
ห้าสิบห้าปีเท่านั้นเองเออคุณแจ็คฮะ
ไม่ใกล้เคียง
คุณแจ็ค
ครับ
เป็นอะไรฮะ
ขอโทษครับพี่ไก่
เออพี่ไก่นะครับอายุห้าสิบห้าปีพี่ไก่ที่เมื่อกี้ผมแนะนำว่าคำจำกัดความคือกุหลาบแดงนั่นก็คือว่าเป็นเพลงของ
เออเป็นเพลงดังในอัลบั้มชุดแรกค่ะ
ของพี่ไก่
ใช่ค่ะ ชื่ออัลบั้มรักเกินร้อยค่ะ
อัลบั้มนี้พศอะไร
สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เดือนพฤศจิกา
สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดโอ้โหนี่เรารู้จักเพลงนี้กันมายาวนานมากๆเลยแล้วทุกคนต้องร้องเพลงนี้ได้แน่นอน
ใช่ค่ะ
เออก่อนที่จะมาออกอัลบั้มเออนี้พี่ไก่ทำอะไรมาก่อน
ก็จริงๆเป็นนักร้องตั้งแต่เรียนจบเลยค่ะ
อ๋อเรียนจบมาเป็นนักร้องเลย
ค่ะเป็นนักร้อง
ร้องร้องที่ไหนยังไงบ้าง
ร้องประจำอยู่ที่เชียงใหม่ ตามค็อกเทลเลาส์ตามโรงแรมต่างๆในเชียงใหม่
อ่า โอ้โหแล้วก็เรียกว่าแล้วแล้วไปแล้วมาเป็นนักร้องอาชีพแบบเรียกได้ออกอัลบั้มได้ยังไง
ค่ะ ต้องเริ่มจากอาจารย์ที่แต่งเพลง คืออาจารย์พลพจน์อัธนัยเนี่ยเขามีพี่ชายอยู่ที่เชียงใหม่
ครับ
แล้วก็พี่ชายก็ไปนั่งฟังเพลงพี่ไก่บ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถูกใจว่าเออเสียงดี ก็แนะนำให้อาจารย์พลพจน์มารู้จัก
ครับ
แล้วอาจารย์พจน์ก็แนะนำให้ในห้างเล็บโซ่มารู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นทอดๆกันมา
อ๋อ เป็นทอดๆกันมาแล้วก็เลยได้ออกอัลบั้มนั่นคืออัลบั้มแรก
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
และปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าระยะเวลานี้คือมีกี่อัลบั้มแล้วครับ
อัลบั้มใหม่มีอยู่สองอัลบั้มค่ะ รักเกินร้อยกับเสียงคลื่นยังเหมือนเดิมแต่หลังจากนั้นก็จะเป็นเพลงเก่าที่มา
ครับ
cover น่าจะร่วม สามสิบ ชุดได้
โอ้โหนี่สามสิบอัลบั้มแล้ววันนี้มารายการของเราเอ่อมีเพลงเพราะๆมาฝากกันสักนิดนึงไหมครับ
ค่ะ
เพลงอะไรดีเอ่ย
เลือกเป็นเพลงเก่าๆแล้วกันนะคะ เป็นบัวแล้งน้ำแล้วกัน
บัวแล้งน้ำเอาล่ะไปฟังเพลงเพราะๆจากคุณไก่พรรณนิภากันเลยครับ
คนเราต้องมีหัวใจ ต้องมีเลือดเนื้อข้างใน ต้องมีความดีคู่กาย ต้องมีความหมายในตัวเอง อดีตที่เคยผ่านมา เราคงต้องผ่านพ้นไป จะดีหรือเลวอย่างไร ขึ้นอยู่กับใจ เราเอง กระเสือกกระสน ดิ้นรนกันไป ก่อนเคยเลวร้าย ก็ลืมให้ลง มีเพี ยงเท่านี้ เรื่องเก่าๆก็ปลง ด้วยใจ ซื่อตรง เราคงได้ดี ถ้าบัวไม่มีรากใบคงมองไม่สวยเท่าไรถ้าบัวแล้งน้ำแห้งตายไม่เหลือความหมายชวนมองคนเราก็คงเหมือนกันนึกฝันแต่ความยิ่งใหญ่หลงลืมว่าเคยเป็นใครสุดท้ายก็บัวแล้งน้ำ กระเสือกกระสน ดิ้นรนกันไป ก่อนเคยเลวร้ายก็ลืมให้ลง มีเพียงเท่านี้ เรื่องเก่าๆก็ปลง ด้วยใจ ซื่อตรง เราคงได้ดี ถ้าบัวไม่มีรากใบคงมองไม่สวยเท่าไรถ้าบัวแล้งน้ำแห้งตายไม่เหลือความหมายชวนมองคนเราก็คงเหมือนกันนึกฝันแต่ความยิ่งใหญ่หลงลืมว่าเคยเป็นใครสุดท้ายก็บัวแล้งน้ำ สุดท้ายก็บัวแล้งน้ำ
เพลงเนื้อหาก็ดีเสียงก็เพราะนี่คือเอกลักษณ์ของคุณไก่พรรณนิภาเลยทีเดียวและตอนนี้ได้ข่าวว่ากำลังทำเพลงใหม่กันอยู่
ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะเป็น แนวเพลงเหนือค่ะ
ครับ
เพราะว่าเป็นคนที่เชียงใหม่นะคะแล้วก็ตอนนี้ร้องที่บ้านไร่ยามเย็นก็มีเจ้าของร้านน่ะเขาแต่งเพลงให้
ครับ ครับ
แล้วก็ทำเป็นอัลบั้มชื่อว่าจำกันได้ก็เจ้า
จำกันได้ก่อเจ้าเอาล่ะติดตามผลงานได้มีช่องทางการติดต่องานสำหรับพี่ไก่ไหมครับไปที่ร้านเออ
งานที่ร้านบ้านไร่ยามเย็นเข้าไปในเพจของบ้านไร่ยามเย็นก็ได้เรามีไลฟ์สดทุกวันนะคะ
อ่า ครับ
แล้วก็สำหรับไก่เองก็มี Facebook ไก่พันธิพาเป็นภาษาอังกฤษ
ครับ
K A I P H A N N I P A ค่ะ
ครับผม
ก็ไก่พันธิพามี Facebook มี ไอ จี ชื่อนี้
ครับ อ่าก็ติดตามผลงานกันได้เอาละครับแล้ววันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการขอบคุณคุณไก่พรรณนิภาด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ระวัง